กลับมาอีกครั้งกับการเปิดการ์ดโปเกมอนหนึ่งเดือนหนึ่งเซตนั่นเองนะครับ วันนี้ตื่นมาแล้วก็เปิดการ์ดเลยแล้วกันเนาะจะได้เป็นการเริ่มต้นวันที่ดีนะครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าการ์ดสี่ใบที่เราตามหา มันอยู่ในซองนี้แหละ <laughs> ผมไม่รู้ว่าทุกคนเปิดซองนี้แล้วดวงเป็นยังไงนะผมมั่นใจว่าทุกคนน่าจะดวงดีกว่าผมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้น่าจะตกอยู่ที่ประมาณวันที่ สิบสาม หรือ สิบสี่ แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีการ์ด ไอ อาร์ มาแม้แต่ใบเดียวเลยนะ มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยมันยังพอ <laughs> ใจดีกับผมหรือเปล่า เป็นบานารี่นะครับ เป็น เจ้าอูฐไฟนะ แล้วก็ไฟลอ เป็นตัวของ Strength Time <laughs> Piece นะ แล้วก็เป็นเซเลบี้นะครับไม่ได้เห็นมานานมากแล้วนะ แล้วก็เป็น Reverse Holo ใบแรกนะครับ ต่อด้วย เฮ้ย มาแล้วสักที <laughs> ผมบอกแล้วว่ามันต้องมีการ ไอ อาร์ สักใบหนึ่งแล้ววะโถ่เอ้ย โอ้ น่ารักด้วยน้องหมี โอ้ย ในที่สุดผมก็มีตัวเลขสีเขียวสักทีหนึ่ง <laughs> โอ้ย ในที่สุดใบแรกมาแล้วเว้ย
It might seem crazy what I'm about to say.